เชิญ ทำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวเฟียเนยจากกันทิ้งข้าทิ้งเขียวหน้าเขียวก็ยังไม่มีบางโธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งแต่จ้องทางตะวันลับลงปลายอย่างพี่เยอะคำควรคนเดียว เลี้ยวหาดอนสตาไม่ว่าเดียวต่อตาไปเอ็นกระทั่งเสียงเสียงเดียวนะคนยืนอยู่ตาใต้ห้องจำปาเงาราเกิดน้ำจนสื่อเลิกไปเดียวเริ่มคนก็อยู่ห่างเพราะดังนโมตาตังนั่งคอยคอยฉันคอยกินเหล้าเอาใจ เจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตัวเป็นคู่ทุกวันฉันให้เธอเรื่องคำมันจากกันเหมือนตายทางเป็น เห็นคุณค่าบ่ดอชาวนาคนเจ้าพยศหรือว่าพี่มาสู่เรื่องช่องปองทางขึ้นฮอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นในของนาง เดือนกลับกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนางต้นตอปากเขียวจนกรอบแดงหรือแกล้งให้พี่ตรอมตรงนั่งคืนใจคมเหมือนดังคนงอย คงเยียวยาไปนานทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยกลุ่มไม่ถอยรักเอ่ยอยู่ไหน เชิญ ใจของเจ้าก็มีคนขอมาขอของอยู่อายประทันนับรู้ใจนั้นเดินไหมยกขอไปอาป้าบัดเขาเดียวใส่มาเที่ยวเกิดน้ำมาน้องสายตามองหัวเขาแต่แต่หอมันหอนเบอมือเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบย้อยให้ห่วงดังพินบนโลกขันตัวละบนแล้วบ่ตายหักพุ่นแล่ละอายได้ยินบ่ ได้ยิน บ่ อันผู้อยู่ทั้งเถียงเนี่ยคือจังนางฟังเทศน์เห็นไหมครับคือนางเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ หลวงปู่เพิ่นเมื่อล่ะเนี่ยครับ บ่พันลงมาตารางล่ะตี <laughs> นางพับเพียบปานมันนางพักเทศเอาโลดนี่เดี๋ยว สาเลสาเล